แผล cookie นะคะ วันนี้เป็นวันที่14ที่ผ่าชิ้นเนื้อออกนะคะก้อนเนื้อ แล้วก็
Welcome to my channel. สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Patty the Husky ค่ะ ไซบีเรียนฮัสกี้ 4 ตัวนะคะ ก็คือ cookie แคนดี้ แบรี่ และแฮปปี้ค่ะ นี่ก็คือ cookie กับแฮปปี้นะคะ สองตัวนี้จะชอบนอนท่าแบบนี้นะคะ เอาปากออกมานอกประตูรั้ว สงสัยคิดว่าอากาศข้างนอกบ้านคงจะ เย็นสบายแล้วก็หอมหวนกว่าในบ้านนะคะ
แผล cookie นะคะ วันนี้เป็นวันที่14ที่ผ่าชิ้นเนื้อออกนะคะ ก้อนเนื้อ แล้วก็ตัดไหมนะคะ 7 วันตัดไหม เสร็จแล้วก็วันนี้ผ่านมาอีก1อาทิตย์นะคะ แผล โอเคอยู่นะคะ มีปูดๆบวมๆนิดหน่อย แต่ก็สมานกันดี แล้วก็ซ่าเหมือนเดิมแล้ว ซ่าเหมือนเดิมแล้วนะ cookie กิ๊ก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  ส่วน2ตัวนี้แฮปปี้กับแบรี่ หมาดำ เขาจะอยู่กันเป็นคู่แล้วหมาสีดำก็อยู่สีดำสีขาวอยู่กับสีขาว แคนดี้ แคนดี้กับ cookie cookie ไปเที่ยวไหม ฝนตกนะคะ ยังไม่พาเดินออกนอกบ้าน
Candy. Thank you for watching. Hope you enjoy. Bye bye. ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอครอบครัวแคนดี้ไซบีเรียนฮัสกี้อุบลราชธานีค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ